ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ทักษิณริเพื่อไทยยำ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มีการวางแผนมาอย่างแยบยล นับแต่ทักษิณชินวัตรเดินทางกลับไทยจวบจนถึงทุกวันนี้ จากนักโทษชายจนได้รับใบบริสุทธิ์ แต่ไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว ทุกอย่างยังเป็นไปตามแผน แต่ยังคงวางแผนใหม่เพื่อทักษิณสามารถใช้อำนาจทางการเมืองผ่านรัฐบาลลูกสาวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนี้ไปต้องจับตาการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ตัดแขนตัดขาองค์กรอิสระ โดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช รวมถึงคุณสมบัติรัฐมนตรี และเวียงแหไปถึงคุณสมบัติคณะกรรมการในองค์กรอิสระ ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญ ปปช คณะกรรมการการเลือกตั้ง คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ นักการเมืองโดยการนำของพรรคเพื่อไทยจะตีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ จริยธรรมให้เองทั้งหมดว่าขอบเขตของเรื่องอยู่ตรงไหน ที่ศาลรัฐธรรมนูญสร้างบรรทัดฐานไว้แล้ว ถือว่าลบทิ้งไป และการแก้ไขกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง กำหนดคุณสมบัติการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเสียใหม่ หนึ่งในนั้นที่อาจมีการแก้ไขคือ บทบัญญัติที่ว่าเคยได้รับโทษจำคุกโดยพ้นโทษมาไม่ถึงสิบปีนับถึงวันเลือกตั้ง เว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ คนที่ได้ประโยชน์เป็นใครมิได้นอกจากทักษิณ ก็ทำนองเดียวกันกับการแก้ระเบียบกรมราชทัณฑ์ก่อนหน้านี้ที่เอื้อให้ทักษิณเต็มๆ รวมกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง ประเด็นคนนอกครอบงำพรรคการเมือง และพรรคการเมืองยินยอมให้ครอบงำ แม้ชูศักดิ์สิรินิลจะปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวกับทักษิณ แต่เป็นการปฏิเสธที่ไม่มีชั้นเชิงเลย เพราะประเด็นที่เตรียมจะแก้ไขล้วนเป็นปัญหาที่อยู่รอบตัวทักษิณทั้งสิ้น จับชีพจรการเมืองผ่านโซเชียล จะเห็นทั้งอารมณ์และทิศทาง โพสต์ของนันทิวัฒน์สามารถ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ ชอบแก้กันนัก บ้านเมืองน้ำท่วมคนเดือดร้อน แต่นักการเมืองไม่สนใจ ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน รอไปก่อนให้ข้าราชการว่ากันไป ความเร่งด่วนของรัฐบาลนี้คืออะไร ท่องเป็นแต่ต้องแก้รัฐธรรมนูญ ไม่แก้ชาวบ้านก็ไม่เดือดร้อน จะขอแก้ความซื่อสัตย์และจริยธรรม รวมทั้งอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ทำไมต้องรีบร้อน คดีความที่มีการยื่นฟ้องคนในรัฐบาล ประเด็นความซื่อสัตย์อันเป็นที่ประจักษ์และจริยธรรมของนักการเมือง มันจ่อเข้ามาหลายคดี ต้องตายเข้าสักคดี อย่ากระนั้นเลย แก้รัฐธรรมนูญเลยดีกว่า อย่าลืมนะ นี่คือรัฐธรรมนูญปราบโกง แก้เรื่องปราบโกงจะให้คนเข้าใจว่ายังไง รัฐบาลนี้ไม่ให้ความสำคัญกับการปราบโกง จะเอาคนโกงเข้ามาเป็นรัฐมนตรีหรือไง หรือมีอะไรไม่ชอบมาพากล เตรียมการอะไร อย่ากระนั้นเลย เมื่อเปลี่ยนตุลาการไม่ได้ แก้จากผิดให้เป็นถูก เขียนถ้อยคำให้ดิ้นได้ ลดคุณสมบัติอย่างเทพเหลือแค่มาร คนมีประวัติเคยด่างพร้อยก็เป็นได้ รัฐธรรมนูญปราบโกงก็หมดความขลัง คำตัดสินของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ไหนๆก็ใช้เสียงข้างมากธรรมดา ไม่มีการใช้เสียงสองในสาม บทบัญญัติกฎหมายทุกคนเห็นต่างกันได้ ตุลาการทุกคนก็มาจากการสรรหาในสภา แต่มีคำถามว่าแก้รัฐธรรมนูญให้ผิดไม่เป็นผิด ในขณะที่มีคดีเกี่ยวข้องกับนักการเมืองกำลังจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาล เป็นการกระทำที่ขัดกันแห่งผลประโยชน์ หรือมีผลประโยชน์ทับซ้อนไหม มันร้อนรนผิดสังเกต ต่อด้วยโพสต์ของนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุง เบื่อ เมื่อคืนผมขึ้นเครื่องมาจากสนามบินตรัง เพื่อร่วมกับน้องๆคปท.ไปสอบถามปปช.ถึงความคืบหน้ากรณีชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจของนายทักษิณชินวัตร วันนี้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบไม่มีใครอยู่ ทั้งที่นัดกันไว้ล่วงหน้าเป็นเดือน เขาคงไม่ให้ความสำคัญกับพวกเรา เขาจึงไม่แยแส ได้แต่ให้เจ้าหน้าที่โทรประสานกันไปมาถึงความคืบหน้า ได้รับทราบเพียงว่ากำลังสอบประเด็นเรื่องความเสียหาย ว่านายทักษิณไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจนั้นคิดเป็นค่าเสียหายของรัฐเท่าไหร่ เพราะเจ้าหน้าที่แจ้งว่าคดีตามมหนึ่งห้าเจ็ดนั้นต้องคำนวณความเสียหายที่รัฐได้รับด้วย วันนี้ผมได้แต่นั่งฟัง ไม่มีอารมณ์จะซักถามอะไร เมื่อผู้รับผิดชอบไม่อยู่ก็เสียเวลาที่จะไล่เลียง เพียงแต่บอกน้องๆเจ้าหน้าที่เหมือนทุกครั้งว่า ให้ระลึกถึงปรัชญาหรือหลักในการตั้งองค์กรอิสระ ว่าเขาตั้งองค์กรอิสระขึ้นมาทำไม เพราะเดี๋ยวนี้น้องๆข้าราชการในองค์กรอิสระหลายหน่วยงาน คงลืมกันไปหมดแล้วว่าเขามีองค์กรอิสระไว้ทำไม ไม่เชื่อลองเรียกข้าราชการในองค์กรอิสระมาถามดูสิ คงงงเป็นไก่ตาแตก เมื่อเจ้าหน้าที่รัฐไม่รู้หลักที่เป็นแก่นของตัวเอง ก็ยากที่เขาจะปฏิบัติหน้าที่ได้ตรงตามเจตนาของรัฐธรรมนูญ การต่อสู้กับการกระทำของนายทักษิณชินวัตรไม่ง่ายเลยครับ ถ้าเราเป็นเพียงประชาชนไม่สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นพลเมือง ก็ยากที่จะตรวจสอบ ยากที่เราจะสร้างบ้านเมืองให้เป็นประชาธิปไตยที่ดีได้ เมื่อนายกรัฐมนตรีเป็นลูกสาวคุณทักษิณได้รับ ดี เอ็น เอ ของนายทักษิณมาเต็มร้อย การตรวจสอบนายทักษิณก็ยิ่งยากขึ้นไปอีก ยิ่งเราผู้ตรวจไม่มีตำแหน่งแห่งหนอะไร ก็ยิ่งทำยากขึ้นไปอีก ผมจะไม่ติดตามคดีของนายทักษิณที่ปปช.อีกต่อไปแล้ว เพราะทำมาเยอะมีค่าใช้จ่ายเยอะแล้ว ใช้เวลาส่วนตัวไปเยอะแล้ว ไม่รู้จะทำไปทำไม บ้านเมืองนี้ไม่ใช่ของเราเพียงคนเดียว บ้านเมืองนี้เป็นของคุณที่กำลังฟังอยู่ด้วย ผมยังร่วมกิจกรรมกับน้องๆคปท.แต่จะให้ไปติดตามการทำงานของปปช.ผมคงต้องยุติแล้ว เบื่อบอกตรงๆว่าผมอายปปช.อายที่จะไปติดตามแล้ว ไม่รู้จะทำไปทำไม ครับ ขาหนึ่งแก้ให้ทักษิณถูกกฎหมายมากขึ้น อีกขาไม่เร่งรีบในคดีของทักษิณ ประเทศไทยมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอม มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ